ท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับของนะครับผมจะมาเล่น Roblox นะฮะ มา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  เดี๋ยวผมกำลังลงคลิปนะฮะ อันนี้คลิปที่สามนะฮะบางทีผมก็ลงหนึ่งคลิปสองคลิปนะฮะ ว้าว เพื่อนเล่นเต็มเลย ผมขอเล่นกับคนนี้นะฮะ เป็นคนไทยนะฮะ คนไทยคนไทย แต่ผมก็ไม่ผิดอะไรกับเขาเลยครับ เห็นไหม เพลงหายปะ เออ รอ นัก รอเข้าไปนี่ไงเออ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 ค้างค้างค้าง รอ ปลายยาวๆมันค้าง โอเค ไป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 ร้องเพลงกัน ผมจะร้องเพลงวูลิติ ข้างบนมีคนร้องแล้ว มา ข้างล่างกัน โอเค มา ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง let's go รอก่อนนะฮะ ผมเพิ่งเข้ามาไม่ได้ไม่นาน ค้างนี่ไงค้าง ผมก็จะ ค้างอยู่มันค้างอยู่มันค้างอยู่ มันกำลังโหลดนี่ ผมจะเลยหมดฮาร์ดทำแบบนี้ฮะ มา
Three, two, one,
go. อืม ปีบตาปูปาปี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 ปาปาปีปีปาปูปาปีปี ห้ามห้ามเด็กปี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  ปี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  ปาปีปูปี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 ปาปีปูปีปีปี ปูปีปี ปูปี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 ป้าปูปีปีป้า ปีปีปี ป้าปูปีปีปี ฮะ อืม ป้าปูป้าปีปูปีปีป้าปีปีป้าปูป้าปีปี โอเค จบไปแล้วกับเพลงแรกนะฮะ เออ อืมผมจะมาสักสามเพลงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะหยุดอัดคลิปนะฮะ มา เพลงที่สอง ฮาร์ด ไว้เหมือนเดิม
Three, two,
one go โอ้ยเก็บไม่ทันอ่ะ ผมไม่ได้เก่งหรอก โอเค จบไปแล้วกับเพลงที่สองนะฮะ มาเพลงที่สาม แต่ผมไม่มีท่าวิตตี้ที่สร้างกระดูกนะฮะ ตอนนี้กำลังเก็บนี่นะฮะคะแนนอยู่ ผมมีแค่สองร้อยสองสองเองแต่ยังสวยเลย เลย มาหมดฮาร์ดโหมดไฟเหมือนเดิม มา
Three, two, one, go!
อืม เริ่ม วันนี้ผมจะแถมไปอีกหนึ่งเพลงครับคือ เพลงรักแต่ผมขอเปลี่ยนท่าก่อนนะครับผมท่ารัก รักรัก ยังไงล่ะ อืม ขอแถมเพลงนึงนะฮะ ตอนนี้ก็อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย ประมาณเก้านาทีแล้วโอ้ มา เพลงรัก เพื่อให้คนดูนะหูแตกไปเลยใจนะ มา มวยโคตรจะยาก ดัดไฟ ชอบดัดไฟ
Three, two, one, go!
เออโยเออเออไป ตึงมันโยกตึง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  ตึง ตึง ตึงตอนที่แล้วโอ้ โอเค ปิ้งปัง โอเคนะครับท่านผู้ชมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊ นี่คือหน้าแอปนะฮะผมขอหยุด